วันนี้ชวนทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องพรบกัญชากัญชงที่กรรมาธิการกำลังเสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าพรบฉบับนี้เป็นพรบที่นำไปสู่กัญชาเสรี หรือเป็นพรบที่นำไปสู่ประโยชน์ของกลุ่มทุน อยากเรียนทุกท่านว่าพรบฉบับนี้ได้วางโครงสร้างสำหรับกระบวนการปลูก กระบวนการจำหน่าย กระบวนการแปรรูปและกระบวนการคุ้มครองผู้บริโภคไว้อย่างรัดกุม สิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้ในขณะนี้ก็คือว่าในกระบวนการผลิตกัญชาทุกระบบตั้งแต่การปลูกจนถึงการนำเข้าส่งออกและจำหน่าย จะต้องกระทำภายใต้ระบบใบอนุญาตทั้งหมด ไม่มีขั้นตอนใดเลยในกฎหมายฉบับนี้ที่จะปล่อยให้กัญชาเสรี ทุกอย่างจะต้องกระทำภายใต้ระบบการอนุญาต ใบอนุญาตอันแรกก็คือใบอนุญาตว่าด้วยการปลูก ใครก็ตามที่จะปลูกเพื่อการขายจะต้องมีระบบใบอนุญาตและไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถปลูกกัญชาเพื่อขายได้มีบุคคลสี่กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือว่าประชาชนทั่วไปที่มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และไม่มีลักษณะต้องห้าม ประการที่สองก็คือนิติบุคคลที่มีสัญชาติไทย มีสำนักงานตั้งอยู่ในประเทศไทย อันที่สามมีวิสาหกิจชุมชนตามกฎหมาย และอันที่สี่คือหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้น ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนสามารถที่จะ ขายได้ แต่ว่ามีสี่องค์กร สี่กลุ่มเท่านั้นที่จะอยู่ในระบบใบอนุญาต และทั้งหมดทั้งหลายนี้ระบบใบอนุญาตจะมีอายุ สาม ปี เมื่อเสร็จแล้วจะต้องต่อระบบใบอนุญาตอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นในกระบวนการปลูกกัญชาเพื่อขายจะถูกคุม ตั้งแต่ต้นจนจบ นอกจากนี้ยังต้องมีคุณสมบัติของผู้ที่จะปลูกกัญชาได้ หรือ ผู้ที่จะรับใบอนุญาตจะต้องมีหน้าที่ เช่น มีหน้าที่ในกระบวนการจัดการแปลงปลูกเพื่อไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปสู่แปลงปลูกกัญชาได้ หรือการปฏิบัติตามผู้ที่ได้รับความคุ้มครองจากกฎหมาย ยังต้องจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเสนอต่อเลขาธิการ ฉะนั้นโดยระบบการปลูกเพื่อขายจึงถูกคุมแน่นขนาด จึงไม่มีกัญชาเสรีอยู่ในกฎหมายฉบับนี้ แม้กระทั่งการปลูกในระดับครัวเรือนที่ห้ามขายการปลูกในระดับครัวเรือนเราเรียกว่าใบจดแจ้ง ใบจดแจ้งนี้มีบุคคลสามกลุ่มที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ กลุ่มที่หนึ่งครัวเรือนปลูกได้สิบห้าต้น กลุ่มที่สองสำหรับกัญชงปลูกได้ห้าไร่ และกลุ่มที่สามคือสถานพยาบาลที่ สามารถปรุงยาเฉพาะตน สามารถขออนุญาตปลูกกัญชาเพิ่มเติมได้ เช่นกัน นี่คือบุคคลสามกลุ่มที่ได้รับการจดแจ้ง แต่ทั้งสามกลุ่มนี้ห้ามนำกัญชาออกไปขาย นอกจากนี้ยังมีระบบ การให้ความเป็นธรรมกับประชาชน เมื่อไหร่ก็ตามที่ใบอนุญาตหรือใบจดแจ้งไม่ได้รับการอนุญาต ไม่ได้รับการจดแจ้งจากรัฐ หรือถูกสั่งพักใบอนุญาต ถูกยกเลิกใบอนุญาต กฎหมายฉบับนี้ยังให้โอกาสประชาชน สิทธิของประชาชนในการอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรี นอกจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในพรบฉบับนี้ ก็คือห้ามโฆษณาเนื่องจากว่าสังคมกำลังกังวลว่า โดยเฉพาะช่อดอกจะกลายเป็นยาเสพติดฉะนั้นในกฎหมายฉบับนี้ช่อดอกยางและสารสกัดห้ามโฆษณา ส่วนที่เป็นดอกรากและใบสามารถโฆษณาโดย จะต้องใช้ข้อความที่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมตามที่กฎหมายฉบับนี้บัญญัติเอาไว้ประการถัดมาที่สังคมกำลังกังวลมากก็คือว่าการสูบกัญชาในพื้นที่สาธารณะกฎหมายฉบับนี้เขียนอย่างชัดเจนว่าห้ามผู้ใดสูบกัญชากัญชงหรือสารสกัดในสถานที่สาธารณะและยังระบุบริเวณที่เฉพาะเจาะจงลงไปอีก และเมื่อไหร่ก็ตามที่จะมีเขตสูบกัญชาเกิดขึ้นในประเทศไทยจะต้องออกเป็นกฎกระทรวงในอนาคตแต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถสูบกัญชาในพื้นที่สาธารณะได้ ฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้จึงไม่มีมาตราใดเลยที่จะนำไปสู่การใช้กัญชาในเชิงสันทนาการหรือไม่สามารถมีระบบใดตั้งแต่ปลูกจนถึงจำหน่ายที่จะไม่อยู่ในระบบใบอนุญาตหรือใบจดแจ้งของรัฐฉะนั้นจึงไม่มี คำกล่าวที่ว่าพรบฉบับนี้เป็นพรบกัญชาเสรีและเป็นพรบที่ เอื้อต่อกลุ่มทุนเพราะกฎหมายฉบับนี้ได้เขียนหลักการประการหนึ่งที่สำคัญเอาไว้ว่ากติกาหรือประกาศใดๆที่เกิดจากพรบฉบับนี้จะต้องไม่นำไปสู่การกีดกันสิทธิของประชาชน ประการสุดท้ายที่ กฎหมายฉบับนี้ให้ความสำคัญมากคือการคุ้มครองบุคคลโดยได้ระบุโทษไว้ทุกกระบวนการ ผู้ใดก็ตามที่ ขาย กัญชาให้กับบุคคลที่ได้รับความคุ้มครองโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนก็จะได้รับโทษ บุคคลใดก็ตามที่ เปิดร้านขายกัญชากัญชงแล้วไม่มีระบบใบอนุญาต นำเข้าส่งออกไม่มีระบบใบอนุญาตจะมีบทลงโทษทั้งหมด บทลงโทษโดยทั่วไป จะ ระบุไว้แล้วในพรบแต่เมื่อไรก็ตามที่บุคคลใดก็ตามกระทำผิดต่อเด็กและเยาวชนหรือบุคคลต้องห้ามโทษเหล่านั้นจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ฉะนั้นในกระบวนการคุ้มครองบริโภคกฎหมายฉบับนี้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษและได้เสนอบทลงโทษที่ก่อให้เกิดความเป็นธรรม ได้เสนอบทลงโทษที่ก่อให้เกิดการคุ้มครองผู้บริโภค ได้เสนอบทลงโทษ ที่เชื่อว่าจะมีประสิทธิภาพต่อการคุ้มครองผู้บริโภค ฉะนั้นเมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วตั้งแต่กระบวนการปลูกกระบวนการจำหน่ายและกระบวนการรักษาสิทธิของประชาชน กฎหมายฉบับนี้จึงเป็นกฎหมายที่ เขียนไว้เพื่อเอื้อให้ประชาชนเข้าถึงกัญชาในทางยา ในขณะเดียวกันได้เขียนมาตรการปกป้องคุ้มครองบุคคลที่ควรคุ้มครองและเมื่อชั่งน้ำหนักระหว่างข้อดีและข้อเสียซึ่งมีมาตรการควบคุมได้แล้วกฎหมายฉบับนี้จึงควรเป็นกฎหมายสำคัญสำหรับการสร้างดุลยภาพสำหรับกัญชากัญชงในประเทศไทยอยากให้ประเทศไทยมีกฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อสร้างสมดุล